ฟ้องร้องกันจบแต่การแซะเนี่ยไม่เคยจบนะฮะ <laughs> สำหรับเรื่องราวของเอ๋มิรานะฮะกับอดีตสามีก็คือครูไพบูลย์แสงเดือนก็ปัจจุบันก็คบกับน้องกระต่ายอยู่
ใช่
นะ
ซึ่งวันก่อนเนี่ย
ครับ
คุณเอ๋มิลาเนี่ย เอ๊ะ อยู่ดีๆ
อืม
เอ๊ะ ก็ออกมาประกาศเลยว่านี่เขาเลิกแล้วนะ
เออ
กับแฟนหนุ่มนี่น้องปุ๊บปั๊บ เลิกปุ๊บปั๊บกับหนุ่มปุ๊บปั๊บ
ชื่อปุ๊บปั๊บด้วย
แล้วก็เลิกปุ๊บปั๊บด้วยเออ
อ่าทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยนะฮะเพิ่งมั่นกันไปนะครับเมื่อวันที่
ใช่
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปีที่แล้ว
จ้ะ
นะฮะแต่ว่าเอ๋มิราเนี่ยเขาไม่ได้บอกสาเหตุนะว่าเขาเลิกกันเพราะอะไรเนี่ยมีคนมาเม้นปุ๊บปั๊บไปไหนนะฮะปุ๊บเขาไปแล้วปุ๊บปั๊บไปไหนคะนะฮะเขาปล่อยหนูสู้คนเดียวแล้วค่ะนี่เขาปล่อยมือหนูนานแล้วค่ะหนูสู้คนเดียวแล้วค่ะ
นี่ อืม นี่ก็ถือว่าเป็นการบอกเลยว่าเลิกลากัน
โสดและปังๆนะน้องเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะคะนี่คือการมา
อืม
confirm แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณเอ๋มิราแล้ว
ปุ๊บปั๊บไปแล้ว
ไปแล้วนะฮะอันนี้ออกมาประกาศแล้วแต่ไม่ได้บอกสาเหตุ
อืม จ้ะ
คราวนี้ครับทุกคนครับพอประกาศว่าเลิกปั๊บอดีตสามีอย่างครูไพบูลย์ครับมาเกี่ยวข้องยังไงคุณบ๊อบ
เขาออกมาโพสต์
อ่า
แต่เป็นการโพสต์แบบลอยๆที่บ้านโนนป่าซาง
โพสต์ลอยๆให้ผมต้องร้องเพลงแทนแม่เปียนิดนึงนะฮะ
นี่ครูไพบูลย์นี่
อ่า
เออ ก็โพสต์ลอยๆเลยที่บ้านป่าซางนะ บอกป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
อ่า
โพสต์ไกลนะ
จังหวัดเลยนะ
นะเป็นธรรมะ
เออ
เออเป็น
กัมมุนาวัตตีโลโก
สวรรค์มีตาฟ้ามีใจ
สงสัยไหมอ่า
สงสัยไหม ทำไมบักทนวย
อืม
กับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตาปกป้องขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าบวกบวกไว้
อ่า อ่าแต่สำหรับผมนะสมเพศครับและมีแฮชแท็กเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่งกรรมรอเวลา
แล้ว อันนี้แหละ เอ๊ะ
นี่
เขาก็โพสต์ลอยๆเปล่า
แหมแต่บักทนวยกับนางเนี่ย
<laughs> เออ
มันก็อาจจะลอยแต่มันลอยแคบเหลือเกิน
เออ ลอยอยู่ตรงนี้เลย
ใช่นะฮะเพราะชาวเน็ตเห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กัน
จ้ะ
นะฮะก็จะมีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบเลิกกันแล้วเนี่ยจะไปยุ่งกับเขาอีกนะอยู่ซื่อๆบ่เป็นที่
อยู่ซื่อๆบ่เป็นเต้เออ
คุณต้องอ่านนะภาษาอีสาน
เออ
จริงค่ะนี่จะแซะเขาแต่เข้าตัวหยุดไปก่อนเร็วหยุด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 ครูไพบูลย์มาตอบว่าอะไรคุณบ๊อบขอเป็นภาษาแบบที่
อีงัว
เอออีงัวคืออะไร
อีงัวก็คืองูวัวไง
อีวัว
จริงๆเขาจะหมายถึงสัตว์อีกชนิดหนึ่งอะที่เขาใช้ด่ากันอะ
อ่าใกล้เคียงกันไง
เออคล้ายๆใกล้ใกล้เคียงกันที่สีดำๆ อีงัว
อ่ะครูไพบูลย์ว่าไง
มึงไม่ดูมัน
เออ
กูโพสต์ของกูอีนะ
อันนี้อ่านได้
เออ อีสัตว์
เพราะเขาสอไม่เห็นอากาศสอเสือ
สอเสือ เออ
รายการออนไลน์ครับไม่เป็นไร
มึงมึงมาบ้านป่าซาง กูจะพาไปดูชีวิตจริง
อืม
นี่โพสต์ที่ป่าซางไงที่บอก
นี่ ป่าซางจังหวัดเลย
โพสต์ที่ป่าซางเออ
ยังไม่หมดนะฮะบางคนก็เข้ามาเม้นกันนะฮะหยุดไว้ก่อนนะริ้วนะอันนี้บอกว่านี่อยากถามจังเลยค่ะว่าทำไมเนี่ยต่างคนต่างเริ่มใหม่ไปแล้วคุณเองก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วทำไมถึงยังไม่จบสักทีนะฮะที่เรื่องมันเกิดบานปลายทำไมถึงไม่ยอมจบยอมรับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนผิดและถ้าโพสต์เนี่ยสื่อถึงฝั่งนู้นเนี่ย
อ่า อ่า
นะก็อยากสิถามว่าจะสื่ออะไรอยากที่จะแสดงออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็คงดูไม่ดีเท่าไหร่ประมาณนี้ครูไพบูลย์มาตอบว่าอะไร
มึงไปแคปมาเบิงมึงไปแคปมา
นี่ อ่า
เออกูกับมันผู้ใดโพดพาดพิงผู้ใดก่อน
ประมาณว่าไปแคปมาสิ
นี้เออไปมา
ฉันกับเขาเนี่ย
เออ
ใครโพสต์พาดพิงใคร อ่าชาวเน็ตก็มีอีกนะ
ไม่ไม่เออ
มีมาแซะอีกนะนี่นะครับเก่งมากค่ะแพ้เขาทุกคดีครูไพบูลย์บอกอะไร
<laughs> ชนะแล้วได้อะไรชนะแล้วได้อะไร
แล้วได้อะไรนี่ มึงมานี่
อีปลอบ
อีปรอบ ห้าห้าห้า
โอ้ย
นะฮะ มีคนมาเม้นรอบที่แล้วก็แพ้เขาสร้างว่าว
สั่งมาเว่า
สร้างมาว่าวไหม
พูดทำไมพูดทำไม
อ่า
เออ
นะฮะอุ๊ยครูไพบูลย์นี่ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะ การเม้นของเขานี่คือเขาฟาดเหมือนกันนะ
โพสต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์กับ
อืม
ด
เออ่
วนๆ
อีปอบอะไรมาเลยอ่ะ นะฮะ
อีปลอบนี่คนอีสานใช้การด่ากันถือว่าแรงนะ
แรงไหม
แรง
ปอบก็คือผีปอบอะนะ
แต่มันคือถ้าเออ
อันนี้ ค่อยมีผ้าถุงขายเอาบอ อีปอบมึงรู้ดีซ้ำได มึงอยู่บ้านไดอีหน้าสิว มึงมาถามไทยบ้านป่าซางก่อน
โอ้ คือ
วิแรงนะเนี่ย
แรงอีปอบเลยอีปอบมึงหูดีจังไดอย่างนี้เลย
ถ้าคนทางภาคอีสานเนี่ยด่าอีปอบนี่คือแรง
ไม่คำว่าอีปอบจริงๆมันได้ทั้งสองได้ทั้งสองแบบหมายถึงว่าอีปอบเอ้ยคือพูดแบบเหมือนแบบพูดกันกับเพื่อนไงได้แต่ถ้าอีปอบในในลักษณะเนี้ยเราว่าเป็นการด่าที่แรง
อืม หรอ
แรงอยู่นะแรงถือว่าแรงแรง
อ่า โอ้นี่นี่นี่อย่าไปว่าเขาเด้อครูมันสิอ่ามันสิเจ้าของเด้คนสิว่าได้อะไรประมาณนี้
แรงมากๆเนี่ย เออเขาทวงตามแม่เขาทวงตามแม่เออ
มาอีกแล้ว อีปอบมาอีกแล้ว
อีปอบอีกแล้วเนี่ย ไออีอีปอบบ่อยนะเนี่ย
นี่ เออ ของขึ้นนะ
เนี่ยอีปอบมึงมาบ้านป่าซางจะพาไปดูเนี่ยอีปอบอีปอบเยอะมากเลย
อีปอบนะฮะกูจะพาไปดูความจริงอีงัว นี่ขออนุญาตครูไพบูลย์นะเราอ่านตามที่ครูไปคอมเมนต์นะฮะ
เออ
ขออนุญาตนะเอาคำมานะฮะ
เออก็ถือว่าแรงนะเราถือว่าแบบฟาดมาฟาดกลับแบบไม่
นี่นี่นี่ เออ
ไม่เกรงอ่ะมึงมาต่อมึงมากูต่ออย่างเงี้ยเลยอ่ะเออ
อ่า คือสวนหมัดต่อหมัดกับชาวเน็ตนะฮะ
เออ ใช่ อ่ะ
คราวนี้ด้านเอ๋มิราไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ
เออ
ออกมาโพสต์ว่ายังไงคุณบ๊อบ
ออกมาว่านี่เป็นโพสต์ยาวๆเลย
อ่า
ดำๆขาวๆเดี๋ยวนะกูเลิกกับผัว กูก็เลยเกิดกลายเป็นคนซัวติก็ประมาณว่าแบบกูเลิกเนี่ยกูกลายเป็นคนชั่วเหรอเออ
อ่า กับผมไม่ดีเลยเหรออืม
สมองมึงนี่เนาะ
อืม
กูเลิกกันอาจสิอาจจะไม่ได้เกลียดกันเด้เออไม่ได้เกลียดนะแต่รู้ไว้กูเกลียดมึง
อ่า อ่า อุ้ย
อุ้ยเขาไม่ได้เกลียดกันนะ
เออ
แต่กูอะเกลียดมึง
ประโยคต่อไปอ่านว่าไงฮะ
เออ ไผสิซัวคือมึงให้ถามแน่เถอะใครจะชั่วเหมือนเธอ
อ่า เหรอ
เออให้ถามหน่อยสิใครจะชั่วเหมือนเธอ
เอ
เอ้ อไผสิซัวคือมึงบักปอบเนี่ยนะ
ย
<laughs> จริงๆไม่อ่านตามเขา
คุณขึ้นไหมเนี่ยคุณคุณ บักปอบคุณหันมาทางผมนะ
<laughs> ไม่จริงๆเขาคงอยากพิมพ์แบบเนี้ยไผสิซัวคือมึงบักปอบ
อ่า
เออเพราะปอบเยอะไงตรงนี้
ปอบเยอะเหลือเกิน
ปอบเยอะ
นะฮะคราวนี้มีโพสต์ฟาดต่ออีก
เออ เออ
เอ๋มิราบอกว่านี่ดูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะนี่ ถึงกูจะไม่มีผัวกูก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่เหมือนมึงเกาะผู้หญิงกินหรือถ้าเป็นเมียมึงพิมพ์กูสมเพศมึงเออภาพมันซ้อนโอเคกูสมเพศมึงนะฮะ
เกาะผู้หญิงกินหรือถ้าเป็นเมียมึงพิมพ์อันนี้พูดถึงถ้าถ้าอีกคนหนึ่งพิมพ์
อืม อ่า
กูสมเพศมึง
อ่า
คือ
คือกูสมเพศมึงคืนนะ
คือ เออ
ตื่นมาเจอผัวหน้าแบบนั้นไม่ตกใจแย่เลยเหรอมึงสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกูกูว่าจะโปงหลายครั้งแล้วแต่มาจองเวรกูตลอดสันดานต่ำจริงๆอุ
อุ้ย้
ย
เธอทำไม เขาฟาดกันแซ่บจังเลยอ่ะ นี่เขาเลิกเขาเลิกกันไม่ดีจริงๆสุดๆขนาดนั้นใช่ไหม
ฟาด ไม่ ผมว่ามันมีการแบบพาดพิงถึงกันไง
เออ
พอพาดมีอะไรที่มันพาดพิงเกี่ยวเอ่อเกี่ยวโยงถึงกันอีกคนนึงเขาก็ไม่ยอมไง
เออ
เขาก็แบบฟาดกลับเหมือนกัน
นี่คือโลกเสมือนนะ จะบอกโลกเสมือนกันเลยคือในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตมันคือโลกเสมือน
อืม อืม
นี่กันด่ากันออกโลกเสมือนถ้าเจอหน้ากันในโลกความเป็นจริงจะขนาดไหนวะเนี่ย
อืมนะฮะ
ถ้าเจอกันนี่จะไม่แบบสวนงี้เลยเหรอ
เออ
เออ
แต่ว่าครูไพบูลย์ล่าสุดก็ดูชีวิตดีนะ
ก็ดูเหมือนลอยตัวเหนือดราม่า
เพราะว่าเห็นโพสต์เกี่ยวกับเพลงใหม่ของน้องกระต่ายซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย
นี่
นี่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 
เพิ่งโพสต์เลย
อ่ะคนดีที่เธอไม่เอา
อันนี้จะชื่อชื่อเพลงน่าจะชื่อเพลง
อ่ะ ปล่อยไกด์เมื่อวานสองล้านวิวแตกแล้วเร็วๆนี้แน่นอนจ้ากระต่ายพรรณนิภาเพลงใหม่ล่าสุด
ลอยตัวนะ
ก็ดูปกติ เห็นไหม
แบบเออ
ตกหลุมรักกับกระต่ายพรรณนิภา
อารมณ์แบบนี้คือแบบ
นี่
งานดีชีวิตดี ก็โพสต์เลยดีกว่าใครจะสมเพศฉันก็สมเพศไปอย่างนี้เหรอ
อืม อันนี้คุณตีความเองนะ
ตีความเอง
ตีความเองจากการที่เขาพิมพ์นะ
ก็ใช่ไง
อ่า
ก็เราเห็นก็เหมือนลอยตัวเหนือดราม่า
เออ
ไม่แคร์
ครับผมนะฮะอ่ะ
<laughs>
ก็เนี่ยฟาดกันไปฟาดกันมาคือต้องบอกว่าเออไม่จบไม่สิ้นสักทีเมื่อใครคือคือสองฝั่งเนี่ยเมื่อใครมีประเด็นอะไรขึ้นมา
ขึ้น
แล้วมีการพาดพิงอะไรเกี่ยวกันเมื่อไหร่เนี่ยฟาดกันทุกที
เออนี่เขาก็ดูเนี่ยเขาก็ดูรักกันดีนี่แต่ทำไมไม่จบอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาก็คงเขาผมว่าเขาคงมีอะไรในใจกันเยอะ
ฝั่งนู้นยังไงอ่ะ เออ
มีอะไรในใจกันเยอะเออนะฮะ
อืม
อ่ะโอเคจบเรื่องราวแรกไปเอามาสรุปให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ จบไหม
เราอะจบ เราเล่าเนี่ยเราจบแต่เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขาอะจบหรือเปล่า
จบแต่เขา ก็จะจบเปล่า
แต่ขออนุญาตทั้งเอ๋มิราทั้งครูไพบูลย์ทั้งน้องกระต่ายสิ่งที่นำเสนอนั้น เอามาจากสิ่งที่เขาโพสต์โพสต์กัน
ใช่
แล้วมานำเสนอไปนะครับ